คุณหมอคะ รักษาโควิด สิบเก้า ประกันคุ้มครองไหมคะ
โควิด สิบเก้า คุ้มครองสิ เพียงแต่ว่าต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์นะถ้าเกิดว่ามีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาลก็เคลมแบบผู้ป่วยใน แต่ว่าถ้าไม่มีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาลก็เคลมแบบผู้ป่วยนอก
แล้วยาต้านไวรัสล่ะคะ จะเคลมได้ไหมคะ แล้วกินแล้วมันหายขึ้นไวเลยหรือเปล่า
พูดถึงยาต้านไวรัสจริงๆมีประโยชน์นะครับถ้าใช้อย่างถูกต้องตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์แต่ว่าถ้าไม่มีข้อบ่งชี้เนี่ยผมแนะนำว่าดูแลตัวเองดีกว่าดื่มน้ำอุ่นพักผ่อนเยอะๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข้อบ่งชี้จำเป็นต้องกินยาต้านไวรัสพวกเวียเวียทั้งหลายนะครับ เรมดิซีเวียโมโนพิลาเวียฟาวิพิลาเวียซึ่งบางทีก็เป็นในรูปแบบของการฉีดนะครับอันนี้ต้องใช้ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ออกโดยกระทรวงสาธารณสุขถึงจะมีประโยชน์ครับรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะแต่เอาคร่าวๆคือถ้ามีอายุเยอะหรือว่ามีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานเป็นมะเร็งอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็จะได้ประโยชน์จากการใช้ยาต้านไวรัสครับ
สรุปว่า เอ ไอ เอ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลโรคโควิด สิบเก้า ตามความจำเป็นทางการแพทย์ตามเงื่อนไขและผลประโยชน์ในกรมธรรม์
ถูกต้องครับ